สวัสดีครับ วันนี้มาแชร์เทคนิคนะครับ การทำให้ยอดมันม่วงนะครับ หรือเป็นพวกมัน สี มันเทศนะครับ มันม่วงมันเทศ ของเรานะครับเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ อย่างยอดพวกนี้นะครับที่ผมสั่งมา แล้วก็มาปลูกที่ไร่นะครับ ก็เลยเหลือเก็บไว้ ประมาณ 5 ยอดนะครับ แต่ว่า 5 ยอดนี้ยังไม่ได้ปลูกง่ายนะฮะ ผมทำการแช่น้ำนะก่อนไว้ก่อนนะครับ แช่น้ำนานอยู่นะครับ ประมาณ 3-5 วันนะประมาณนี้ จนรากเขาเกิด รากเกิดแล้วก็ ลำต้นอิ่มน้ำนะครับ แล้วก็ทีนี้ผมก็เลยลงปลูก ก็ปลูกใส่กระถางผ้านะครับ ปลูกใส่ถุงผ้านะครับ พอปลูกปั๊บนะครับ โอ้โห ใช้เวลาไม่นานครับ ดูครับ ไปไวมากครับ ไปได้ไวนะครับ ไปได้เร็วมาก เทียบกับ มันที่ลงปลูกพร้อมกันนะครับ ที่ไร่นี้ยังไม่ถึงพวกนี้นะครับยังไม่เท่ากันเลย ยังครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ก็เลยว่าการแช่น้ำ นะครับ การแช่น้ำ ยอดมันม่วงไว้ก่อนปลูกสัก3 วัน 5 วันเนี่ย ทำให้เขาราก เดินนะครับ รากงอกออกมาเยอะนะครับ แล้วก็ พอเราลงปลูกปั๊บนะครับ เขาก็จะมีการหาอาหาร ได้เร็วนะครับเจริญเติบโตได้เร็วมากนะครับ สังเกตดู ก็คิดว่าการแช่น้ำ ก่อนลงปลูกสัก3 วัน 5 วันนี่จะเป็นวิธีการที่ดีพอสมควรนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ผมวิธีนี้การนี้ผมก็เพิ่งลองเหมือนกัน ก็รู้สึกว่ามันเจริญเติบโตได้ไวนะครับแช่น้ำก่อน แช่น้ำสัก3 วัน 5 วันได้เลยนะ รากก็จะเดินเยอะนะฮะ นี่ครับ ก็โอเคครับเอามาประสบการณ์ มาแบ่งปันกันนะครับผม ใครลองยังไงก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ครับ แต่ผม ลองแล้วว่ารู้สึกว่าแช่น้ำ3 วัน นะครับรากออกเยอะมากเลย แล้วก็ลงปลูกปุ๊บไปไวครับ พืชโตเร็วมากนะมัน โอเคครับ สวัสดีครับ